สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนธนบุรีโคกสีหนองเต่าวิทยายน จะพาไปชมกิจกรรมดีๆ จากแปลงเรียนรู้ของพวกเราค่ะ
นั่นก็คือการปลูกมะละกอ มะละกอเป็นพืชของอเมริกากลาง แต่วันนี้เรามาปลูกกันทั่วไทยค่ะ มะละกอมีประโยชน์มากมายค่ะ จะสุกหรือดิบกินก็อร่อยค่ะ ใช้ก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
เราเพาะเมล็ด แล้วนำไปปลูกในแปลงดิน เว้นระยะห่าง 2 เมตร เพื่อให้ต้นโตดีไม่เบียดกันด้วยค่ะ เราดูแลด้วยการรดน้ำเช้าและเย็น ใส่ปุ๋ยทุก 15 วัน และกำจัดวัชพืชอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เราต้องคอยสังเกตแมลงศัตรูพืชด้วยนะคะ ถ้าเกิดใบเหลืองหรือใบหงิก เราต้องรีบ ดูทันทีค่ะ
พันธุ์ที่เราปลูกมี 3 แบบค่ะ ได้แก่
แขกดำ
ดำเนิน ฮอลแลนด์ นอกจากจะได้เรียนรู้แล้ว เรายังได้ผลผลิตไว้กินไว้ขาย และรู้จักการทำเกษตรด้วยตนเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกิจกรรมของเรา สวัสดีค่ะ เฮ้